การจบซีซั่นแบบมือเปล่า ไม่มีถ้วยประดับตู้โชว์ของแมนซิตี้ฤดูกาลนี้ นับเป็นบรรยากาศบทสรุปที่ไม่คุ้นตาของพวกเขาเอาซะเลยครับ เทียบกับความสำเร็จที่ทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาไล่ล่ามาเกือบทศวรรษทุกๆฤดูกาลการันตีว่ามี trophy ติดไม้ติดมือแน่ๆ
สองปีก่อนก็เพิ่งกวาดทริปเปิลแชมป์มาหยกๆทว่าจู่ๆบทจะช็อตบทจะสะดุดแมนซิตี้กลับหลุดวงโคจรทั้งบอลลีกบอลถ้วย
มองไปถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะถึงช่วงซัมเมอร์คงเป็นตลาดซื้อขายนักเตะซิตี้ย้ายเข้าย้ายออกกันวุ่นวายแน่ๆหนึ่งในนั้นคือเควินเดอบรอยน์ตำนานผู้มีลิสต์รายชื่อเตรียมโบกมือลาสโมสร หลังเรือใบสีฟ้าตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับมิดฟิลด์กัปตันทีมของพวกเขาสำหรับแฟนซิตี้ช่วงใหม่ๆหลายคนยังทำใจ move on ไม่ได้กับข่าวทีมรักแยกทางกับเดอบรอยน์ บ้างยังอยากให้สโมสรต่อสัญญาแข้งเบลเยียมออกไปอีกหน่อย ยังไงประสบการณ์คลาสบอลระดับนี้ช่วยซิตี้ได้อีกเยอะยิ่งตัวเดอบรอยน์ออกมายอมรับว่าเขาแอบเซอร์ไพรส์ที่สโมสรไม่ยื่นข้อเสนอสัญญาใหม่ตลอดทำลายหนึ่งปีเต็มไม่อยากเชื่อว่า เค ดี บี จะลาทีมกระทันหันไม่ทันตั้งตัวครับอย่างไรก็ตามแฟนบอลอีกกลุ่มเข้าใจและมองเรื่องทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรฟุตบอลจะช้าหรือเร็ววันนี้ต้องมาถึงยังไงทีมต้องเดินหน้าต่อ ไฮไลท์เกมนัดชิง เอฟ เอ คัพที่ผ่านมา นาทีที่ สี่สิบสอง เฮนเดอร์สันทำการเซฟอันยอดเยี่ยมอีกครั้งเพื่อปฏิเสธโอกาสอีกครั้งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ นาทีที่ เก้าสิบห้า เฮนเดอร์สันทำการเซฟสำคัญอีกครั้งเพื่อปฏิเสธลูกยิงของเอเชเวรีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลา ห้า นาทีสุดท้าย ทุกความมหัศจรรย์ทุกโมเมนต์ทุกความสำเร็จจะถูกบันทึกไว้ในลิ้นชักความทรงจำของแฟนบอลแมนซิตี้เสมอ
โอเคบทสรุปฉากจบฤดูกาลสุดท้ายอาจไม่สวยงามอย่างหวังแต่นั่นไม่อาจลบล้างผลงานความยิ่งใหญ่และสถานะตำนานที่เขาทิ้งไว้กับแมนซิตี้ ยูฟ่า หนึ่ง หนึ่ง เค ฮิวใจให้ได้ลุ้นสนุกดูบอลสดไม่พลาดทุกวินาทีสำคัญคืนค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ แอดไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอหรือคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา